สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับณภัทรนะครับจากเพจอุปกรณ์ตกปลาพัฒน์ฟิชชิ่งแล้วก็ YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มานำเสนอรอกน่าใช้ อีกตัวหนึ่งนะครับ แบรนด์ อาบูกราเซียนะครับ นี่นะครับ อาบูการ์เซีย Max Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านข้างกล่องนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ Max Pro Max สี่ Pro นะครับ ตัวนี้ซ้ายมือนะครับ ลูกปืนที่ให้มาก็ แปด ลูกนะครับ แล้วก็ รอบให้มาอยู่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในเลยนะครับ เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลาที่ สนใจรอกรุ่นนี้อยู่ หรือว่ากำลังมองหารอกสวยๆสักตัวหนึ่งนะครับ รอกน่าใช้สวยๆสักตัวหนึ่งครับ เปิดออกมาก็จะมีใบรับประกันนะครับ นี่นะครับ ใบรับประกันนะครับ แล้วก็ มีฟองน้ำ ปิดมา ตัวนี้ไม่มีถุงใส่มาให้นะครับ ไม่รู้ทางร้าน เอาไม่เอาถุงใส่หรือว่ามาจากทางบริษัทนะครับ ตัวนี้นะครับสีขาวเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด อันนี้ก่อนนะครับ อ๋อ จะมีไดอะแกรมนะครับ นี่ประมาณนี้ บัตร ประกันอาบูกาเซีย บัตรน่าจะรับประกันว่าของแท้นะครับตัวนี้ แล้วก็ นี่นะ serial number อะไร สักอย่างนะครับ ไม่ค่อยเข้าใจนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวรอกนะครับ นี่นะครับ สีขาวมุกนะครับ สีขาวด้าน แต่จะมีมุกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะแบรนด์อาบูกาเซีย นี่ปรับนวง นี่ดูรอบตัวนะครับ หล่อเลยนะครับ ตัวนี้สีขาว หายากนะครับ รอกสีนี้นะครับ แล้วก็หนอบก็จะเป็นหนอบยางนะครับ แล้วก็ตีตราแบรนด์อาบูกาเซีย นี่นะครับ สวยนะครับหนอบไม่ต้องไม่ต้องหาหนอบแต่งแล้วนะครับ นี่ทางบริษัทแต่งมาให้แล้วนะครับ สวยงามนะครับ สตาร์เด็กก็ ก็ถือว่าสตาร์เด็กใหญ่นะครับ มันเข้ามือนะครับ อันนี้แล้วตอนนี้ก็ เป็นสีทอง ขาวตัดดำนะครับ แล้วก็จะมีคลิปทองนะครับ ตัวปรับเสียงไอตัวปรับ คอนสปูลนะครับ ตัวปรับคอนสปูลจะมีเสียงนะครับ กัน กันหลุดนะครับ แล้วก็ ตัวเกียร์สาย เป็นแบบนี้นะครับ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านล่าง ก็จะมี serial number นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ น่าจะสติกเกอร์ประกันหรือเปล่า นี่นะ Made in China คร่าวๆนะครับ ก็เป็นการประกอบการตัดสินใจของน้าๆนะครับ ที่สนใจรอกรุ่นนี้อยู่หรือกำลังหารอก สวยๆไว้ใช้สักตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ดูหมุนดิ ปลื้ดเลยนะครับ ไม่รู้ปรับหน่วงอยู่ที่เท่าไหร่ นี่นะครับ เมื่อกี้ผมปรับคอนสปูลไว้หรือเปล่า ปรับไปแน่นเกินนะครับ นี่นะครับ ลื่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ หล่อเลยนะครับตัวนี้ สีขาว นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ อันนี้เปิดตรงไหนเนาะ นี่ปะ เออ ตรงนี้นะครับ เราเปิดฝา น่าจะดึงครับ จะมีทำล็อกไว้ให้ให้เล็บเข้าได้นะครับ ก็ดึง น่าจะหมุนขึ้น เดี๋ยวนะ อ่า หมุนขึ้นนะครับปุ๊บ ออกมานะครับ นี่นะครับ แม่เหล็กที่ให้มามีอยู่ห้าเม็ดนะครับ เราจะมีลูกปืน นี่นะครับ เราจะมาดู อ่า มีอะไร สปูล สปูลก็ถือว่ามีน้ำหนักนิดนึงนะครับ มีลูกปืนลูกหนึ่งลูก ดำคลิปทองนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เหมือนเดิม รีวิวแบบ รีวิวแบบคร่าวๆนะครับ ปรับหน่วงก็ใส่เข้าไปนะครับ กด บิดลงนะครับ แก๊กล็อกเลยนะครับ นี่นะครับ Abu Garcia Max Pro นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปของตระกูล Max Pro นี้นะครับ นี่สวยๆเลยเนาะ ไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับ ตัวนี้รอเลย หาคันมาเข้าคู่เลยนะครับ การใช้งานเดี๋ยวจะ รีวิว ให้ดูนะครับ คราวหลังนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปตกปลาแล้วจะลองรีวิว การใช้งานของรอกลูนะครับ ว่าคุมฟู่ดีไหมหรือว่า ใช้งานเป็นยังไงนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบตัวนะครับ นี่ เออเมื่อกี้ผมลืมบอกเบรกนะครับ เบรก หกจุดแปด กิโลนะครับ รายละเอียดลืม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ตัวรอกกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องโฟกัสชัดๆหน่อย คร่าวๆนะครับ สีขาว นี่เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ นานาท่านไหนสนใจ จัดเลยนะครับ แบรนด์ Abu Garcia สวยๆเลยนะครับ หล่อมากตัวนี้ Abu Garcia Max Pro นี่แต่ว่าแสงไฟอาจจะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี นี่ Abu Garcia ไม่ได้แกะให้ดูห้องเครื่องนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ เป็นการรีวิวเบื้องต้น แบบคร่าวๆนะครับ ให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกสีสันนะครับ ความสวยงามนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของ นานานะครับ นักตกปลาที่สนใจแบรนด์ abu garcia อยู่นะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก ติดตามเพจอุปกรณ์ตกปลาพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ Facebook อะปิดปิดกั้นนะครับ นานาที่สนใจสินค้าก็อาจจะเห็นยากนิดนึง แล้วก็ ไม่รู้เป็นไรนะ Facebook เข้าเพจก็ยากนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนละ นานาสนใจสินค้า อุปกรณ์ตกปลาอะไรก็ให้เข้าไป ใน Lazada นะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านพัดฟิชชิ่งนะครับ ชื่อพัดฟิชชิ่งนะครับ ภาษาไทยนะครับ ไปกดสั่งหรือกด สั่งซื้อสินค้ากันได้นะครับ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ แต่ทางเพจนี่ก็ ช่วงนี้จะยากนิดนึงนะครับ โดน Facebook ปิดกั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยว จะไปรีวิวการตก ตกปลาให้ดูนะครับ ใช้รอกตัวนี้นะครับ ว่า จะสม ชื่อ แบรนด์ abu garcia ไหมนะครับ ว่าจะใช้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวคอยรับชมกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ